ว้ายปงปีอะไรพี่น้องเอ้ย ปีมันกะ ปงปีทั้งหลายเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นลูกไม้บงพี่น้องเอ้ย หืม ปลาดุกสอง แล้วก็ได้ถอดน้ำเสร็จพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสุกุสุคนเลยเด้อ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งลาวแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยเนาะแล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมช่องของแม่งกันเนาะแล้วก็ทักทายสบายดียามสาวๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะแม่น้องแตนกะไม่ได้ไปหาอยู่หากินนะพี่น้องเอ้ยดำหน้านะดำนาบ้านนะกะเมื่อวานนี้กะแม่น้องแตนกะได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปซิเลยนะกะเป็นวันศีลแน่พี่น้องเอ้ยเป็นวันศีลดับเนาะแม่น้องแตนก็เลยไม่ได้ไปซิเลยพี่น้องเอ้ย กะอยู่ลกกาหน้าบ้านนะ กะมื้อนี้กะพอดีฝนตกนะแม่น้องแตงกะได้นำหน้าพี่น้องเอ้ยได้นำหน้าแม่น้องแตงกะสิได้ดำหน้าก่อนมื้อนี้กะ เพราะว่ามื้อนี้กะแม่น้องแตงกะ ที่ไม่ได้ไปหาอยู่หากินแล้วพี่น้องเอ้ย กะคือว่าแล้วเนาะแม่น้องแตงเยอะพร้าวเฮอมาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่น้องแตงกะสิได้ลงดำหน้าก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณนะ เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆผู้เลือเข้ามาเบิ่งไงไม่กันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนเด้อพอได้มีกำลังใจอีกคลิปต่อไปเนี่ยตอนนี้การแม่น้องแตนก็สิได้ลงดำหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังเช้าๆอยู่นะ ก็ได้ไปก่อนมื้อนี้ก็ เพราะว่าห้าดำหน้ากับพี่น้องเอ้ย อันเธอนี่นะมีมีน้ำมันก็ดำโคออกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ทางหลุมนะมันมีนะ ก็เขาดำเยอะแล้วมาละเหลือเท่านี้แม่น้องแตนนะ อ่ะมาเงินเจ้าจะคาดหน้าบ่
คาดหน้า
มาเงินจะคาดหน้านี่นะ
คาดหน้า
คาดหน้ามาเงินคาดไทยอันน้องมด
ใครใครแล้วจะคาด
ไถ่แล้วเราจะคาดบัดนี้นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่แตนก็สิได้ไปดำหน้าก็เพราะว่ามาเงินเพิ่นคาดแล้วละเหอนึงนะเหอพุ่นละมาเงินเพิ่นคาดแล้วล่ะกะหน้าแม่แตนกะหน้าบ้านนี่กะ ไม่ลายพี่น้องเอ้ยสิปลายไห้นึงนะ กะเลอเธออันแถวแคมเฮิรนนี่กับตะกร้าพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนว่าสิเมาเฮามาแล้วว่ามื้ออื่นนะมื้ออื่นน่ะอย่าเฮามาแล้วมื้อนี้น่ะ หน้าก็ยังประมาณห้าไห้พี่น้องเอ้ย แคมเฮิรนอันนี้น่ะเป็นเฮิรนแม่น้องแตนพี่น้องเอ้ยน้องแตนเพิ่นก็หาก็ได้ เต็มโตอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มโตอยู่ลงนะ กากาแม่น้องแตนได้ ลกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ลกกับเงินนะน้องแตนเพิ่นก็ได้ไปรับจ้างดำหน้าเขาพี่น้องเอ้ยน้องแตนเพิ่นจะได้เงินนะนะ กับแม่น้องแตนก็ เพื่ออันบางบ่อนกะเขียวงามหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเดินเท่าหน้าแม่น้องแตนนะไม่ทันแล้วนะ วันนี้กะพะเดียวลงมือพี่น้องเอ้ย กะดำดอนโคอยู่ดอนมีมีน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันถ้ามันแดดระยะมันห้าวนะแม่น้องแตนก็เลยดำบอนมีน้ำก่อนดอนดอนไม่มีน้ำพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็ว่าพิษนะ <laughs> น้องแตนบ่เงินบ่เงินเป็นผู้ซักลุงพี่น้องแม่น้องแตนเป็นคนป้อนขุมนะ ดำหน้าโคมาเด้อมาเด้อพี่น้อง โคแท้โควา โคจะมีคนนำ ฝนกระบตกเขาแม่น้องแตนอีน้อ หมูน้อยหอ คิดบ่ได้แต่ว่าเงินโอ้ ซักลุงแล้วก็ป้อนลงพี่น้องเอ้ย อันยันผลนั่นตกก็ยันมันแห้งมันตายไว้แล้วแล้วก็ มีน้ำเพื่อนแคมแคมบ้านแคมพื้นพี่น้องเอ้ยเลยจ้ะ ดำหน้ามีน้ำอาจจะสาเลยนะพี่น้องเอ้ย ซักแน่นอนนะ ทางมัน
แล้วล่ะ
ไม่เอ็ด
ตาเบิ่งกับมือมือ
ที่ทาที่หลังนี่ก็ไปยา บอกว่าจะได้ค่ะ
ทาง
ข้าวยาว่า เบิ่งหายาที่นี่นะ
หานั่นเลยไปดำนาแน่ ไปแน่
ดำหน้า ดำหน้าแบบใหม่ <laughs> ดำหน้าแบบใหม่พี่น้องเอ้ยเอาหน้าไปก่อนบัดนี้นะ น้องแตนดำไม่ไหวเลยน้องแตน ตอนนี้กะเฮากะได้ยาซักลงแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดบ่อนอ่อนแล้วนะเฮากะจิกเอาไว้เลยแล้วกะ น้องแตนก็ได้ดำอยู่ เพราะว่าหน้าติมบ้านน่ะดำห้างพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแล้วเขาว่าน่ะดำ ดำที่ได้ก้างดำห้างได้เข้าพี่น้องเอ้ย ดำห้างนะโหงใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยดำห้างอันดำที่นะโหงน้อยเนาะตะลุนต้นเต้นพี่น้องเอ้ย ดำห้างนะโหงใหญ่แล้ว นะว่าอันสีดำเฮออันมันแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่าสิแล้วหรือบ่เนาะเพราะว่ายังอีกสามเฮอสามหายสี่ทั้งตะกร้าพี่น้องเอ้ย ยังหลายหายอยู่เลยแล้วกะ คนดำกับสี่คนน้องมดเพียงกะได้ไถหน้าพี่น้องเอ้ยไถหน้าคาดหน้าเฮ้อนะ แมงแตงกะดำกับน้องแตนเบาเงินแล้วก็แม่น้องดำมาซอยพี่น้องเอ้ยแม่น้องดำเพียงกะพี่ท่าท่าแล้วเด้อเพราะว่าเพิ่นมาเอาแห้งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กาแม่น้องแตนกะได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นมาตาดำหน้านะกะขึ้นมาพักเทงพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะสิบสองโมงเนาะกะแม่น้องแตนกะสิได้ขึ้นไปหาให้อยู่ให้กินก็พี่น้องเอ้ยจักได้เพื่อแนวกินมื้อนั้นนะคือว่าดำหน้าบ้านไม่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยก็ได้แต่ซื้อเนาะซื้อดูกะไม่มีเงินพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่แตนกะสิได้ขึ้นไปหาเบิ่งก่อนว่ามีเพื่อให้กินนะอยู่บ้านนี่มีแนวกินอยู่หน้าแค่ไหนมีแต่พักแต่หญ้าเนาะกะหน้ากะไม่ค่อยได้ไปพี่น้องเอ้ย ตอนแรกแม่น้องแตนว่าสิเอาไหนี่กับไหนั่นเนาะ ยังประมาณยังสามไหพี่น้องเอ้ยกับตะกร้านะ ว่าอันเฮอมันนั่นแล้วมืออื่นหอจักแล้วจักเปิดได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันนี่มีน้ำตัวนี้นะดำโค แม่งเตียงเผาเยอะมันแล้ว อันนี้กาแม่น้องแตนก็จะกินข้าวยาละกาแม่น้องแตนก็สิได้ไปหาลูกไม้มากินแรงก่อนพี่น้องเอ้ยขึ้นมาตาดำหน้าละกาแม่น้องแตนบ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็ ตำเจียวกับปลาแดะแม่น้องแตนก็สิได้ไปหาลูกไม้มากินแรงก็พี่น้องเอ้ยก็คือว่าเราอยู่เฮิรนเนาะไม่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย ก็ขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าตำตำเจียวไม่มีแนวกินก็เลยไปหาลูกไม้ก็ตอนนี้ก็แม่น้องแตนก็ไปได้ไปผู้เดียวเลยพี่น้องไปกับแม่น้องดำนะไปสองคนหาลูกไม้ก็หาแถวแคมบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยหาลูกไม้บงนะว่าสิได้บุหรือบอกก็ไปติดตามรับชมเด้อพี่น้องเอ้ยไปไปพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็สิได้ไปก่อนเผามาอยู่โลกาดำหน้ากะแม่น้องแตนนะคิดว่าอย่าเฮ้อมันแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่าสิแล้วหรือบ่เนาะปีแล้วมื้อนี้กับมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ประมาณสองมื้อนะเดี๋ยวแม่แตนก็สิได้ไปก่อนเนาะ แม่น้องแตนได้หยางมานี่ก็ได้เห็นคุยจิล้อพี่น้องเอ้ยพอเดี๋ยวคุยจิล้อก็มานี่ก็แคมบานเนี่ยพี่น้องเอ้ยแคมเหินมาแล้วก็ อันนั้นค่อยดอนเนาะ ค่อยดอนอันสาวสอนเพิ่น คุดบังกับพี่น้องเอ้ย คุยขี้กับพี่เจ้า คือจิล้อก็ยามนี้มันเลิกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดินมันอ่อนเพราะเอ้ยยามนี้ฝนตกห่ำมันมันก็ดินอ่อนมันก็เลยดูอันควัดอันหูมันพี่น้องเอ้ย ว้ายปงปีอะไรพี่น้องเอ้ย ปีมันก็ ปงปีทั้งหลายเลยดินะตัวอัน ก้นตรงเนาะ มันก็เริ่มแสบเริ่มมันแล้วพี่น้องเอ้ย จิล้อนะแสบมันอยู่แล้วมาเลิกอะ พอเดี๋ยวเห็นจิล้อคุยจิล้อก็พอเดี๋ยวคุดจิล้อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเรานะขึ้นมาแล้วก็มีแนวกินนี่ ต้องหาอยู่หากินอีกพี่น้องเอ้ย กูจิรอมาเสือแกงใหม่ก่อน ฮะ
ไว้กันได้ได้
ถ้าเราหอดปลาลูกไม้ไปเดี๋ยวหาคุจิรอก่อนพี่น้องเอ้ย ลูกไม้ก็ท่านได้หาหาจิรอไปซื้อแล้ว โอ้ตัวนี้เสือเหี่ยวก็แตบอยู่ ซับมันพี่น้องเอ้ย ยางมันนี่ก็ได้เห็นลูกไม้พี่น้องเอ้ยเกาะลูกไม้นะ ก็ไม่ใช่ว่ายางโหดดอกเกาะลูกไม้แท้นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเกาะลูกไม้แถวกลางเดินเขานี่นะ พูดออกก่อนพี่น้องเอ้ย สองอันเลยพี่น้องเอ้ย ยังอีกหนึ่งสามอันพี่น้องเอ้ยยังมองยังมองเดียวนี่สามอันเนาะ เพราะอยู่ขี้ดินพี่น้องเอ้ย เป็นลูกไม้บ่งด้วยเนี่ย ที่สามอัน อันนี้ก็ได้เห็นคุณจิรออีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยคุณจิรอนี่ก็เนาะอ้าวคืบทากไปเช็ดเช็ดมันเลย คือมีเห็ดด้วย เห็ดจิรอกับคุณจิรอเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยแมงแตนนะ ตรงปีพี่น้องเอ้ยโง่กับเคอๆนี่นะ แม่น้องแตนคุณจิรอเคองูพี่น้องน้องแนงน้องแนงอยู่ คือหูเซิงนั้นละมาเซิงนี้ล่ะ คือว่าหลายหูหลายเจอแท้เนาะ จนต้นน้อย คงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่บ่โตเลิกโตตื้นนะจิรอกะ อันนี้กาเพเดียวย่าแล้วพี่น้องเอ้ยหาคุจรอนะกาเพเดียวย่างมาฮอดเกาลูกไม้แล้วตอนนี้กาเดี๋ยวแม่แต่ก็จะได้หาเบิ่งลูกไม้ก่อนว่าสิมีหรือบ่เนาะ ลูกไม้กับพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นลูกไม้บ่งพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็พี่น้องเอ้ย ลูกไม้กาพี่น้องเอ้ย ออกกินออกครับอะไร เนื้อตกเนาะเอ้ย อันนี้แหนงน้อยไหมพี่น้องเอ้ยแหนงน้อยมันก็เอาเพราะว่าแหนงมันอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย แมงเตียงก็ได้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย โด่งต่ำเนาะ สองอันตอนนี้กาแม่น้องแตนกาได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยหาลูกไม้นะลูกไม้กา บีได้ดงได้หลายไปเลยได้พอแกงไว้แล้วกับพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนก็สีเท้ามือไปดำหน้าอีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กาแม่น้องแตนก็สิได้มือก่อนกับมือพอแม่น้องแตนอยู่เพื่อนแล้วพี่น้องเอ้ย กับบ่เงินกับน้องแตนเพื่อนก็ได้ลกกาทานะว่าสิได้หลายสำเร็จดีแม่แตนก็สิได้ไปก็แม่น้องแตนได้มากับแม่น้องดำพี่น้องเอ้ย อันนี้กาแม่น้องแตนก็ได้มาหอดเฮอแล้วพี่น้องเอ้ยกาแม่น้องแตนก็ได้เฮอเยมึงลูกไม้แม่น้องแตนเลยเนาะ ลูกไม้แม่แตนก็ได้พอแกงพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ กะแม่น้องแตนก็สิได้ลงไปหาลูกกายก็พี่น้องเอ้ยมาเฮาเธอแล้วกะ อันนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ยางลงมาหอดกลางหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยกะเฮ้อน้องแตนเพ่นดำนะพี่น้องแตนเพราะว่าเพ่นจะดำนะ ตัวดำมือสาวนี่พี่น้องเอ้ยตัวนี้นะ มองเงินเพ่นก็ได้ลกกาอยู่ มื้อนี้นะแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนอหลีหลอนะ น้องแตนเพิ่นก็ได้ขึ้นมาอยู่ห่มพี่น้องเอ้ยขึ้นมาอยู่อันดอนเฮินเขานี่นะ
สบายดี
ฮ้อนบ่น้องแตน ฮ้อนเพิ่นเดี๋ยวขึ้นมาเพิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่แตนก็จะได้ลงลกกากับพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ อันตอนลกกากับแม่แตนก็ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ขึ้นมาตาดำหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยตอนดำหน้ากับลกกาแล้วแม่น้องแตนไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะกะแม่น้องแตนถ่ายแล้วมื้อเช้านี่ก็ขึ้นหากับพระเดียวพระเดียวหาก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย มืดละขึ้นกะพอดีหากันแล้วนะแต่ไม่ใช่แล้วคักได้พี่น้องเอ้ย น้องแตนเพิ่นก็ได้หาล้างถ้วยล้างโบง แม่น้องแตนก็ว่าสิ แกงลูกไม้หาจะได้แกงจะพูดได้พี่น้องเอ้ย พอดีกินข้าวกับพะล่ะ
ขนม
ฮะ
ขนม
พอดีกินกับอันพอดีกินข้าวกับข้าวนมพี่น้องเอ้ย มีมีเนี่ยกิน แกงรู้ไหมแกงแม่น้องแตนมีท่านละแกงว่าสิได้แกงหรือบ่เนาะ
ขนม
ฮะ
ที่จริง
น้ำติดเดียว ข้าวแล้วก็เอาข้าวหิวข้าวขนมแล้วก็
เลย
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
กินข้าวกับขนมไม่แซ่บบ่ล่ะ แซ่บ เดี๋ยวแม่แต่สิไปใบรู้ไหมก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็
ขนมที่จริง
หืม
เราปากกุน
ก็น้องพลอยไม่นี่เพิ่นนั่น ทอดรู้ไหมเฮ้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮ้อเพิ่นว่าอีแม่ค่อยทอดพี่น้อง จิรอบ่ล่ะจิรอก็มีได้นะ เอาลูก รู้ไหมแมงแตนก็ อาจจะบ่ได้แกงพี่น้องเอ้ยแมงแตนได้เมนูใหม่นะเพราะว่าแกงรู้ไหมนะมันหึงพี่น้องเอ้ยเฮาไปแล้วก็อ้อมก็เพื่อจะมันจืดก็หึงหึงพี่น้องเอ้ยแมงแตนก็สิได้ ซ้อมต้มเว้นกินปั้นข้าวมื้อเช้านะแม่น้องแตนสิไอ้กิน ปลาดุกพี่น้องเอ้ยปลาดุกน้องแตนซื้อมานะ ปลาดุกสองโตนี่โตหนึ่งสิบห้าพันสองโตสามสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย แมงแตนก็สิได้ต้มปลาดุกนี่ก่อนคือว่าแล้วเนาะ อันปลาดุกมันกินไว้อันรู้ไหมอันนั้นได้กินพี่น้องเอ้ยแมงแตนก็สิได้แกง สิได้ต้มปลาดุกกินกับแตงก็พี่น้องเอ้ย ไปซื้อเงินน้องแตนไปดับจ้างดับหน้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแมงแตนก็สิได้อัน ล้างปลาดุกต้มก่อน เดี๋ยวแม่แตงก็สิได้เอาน้ำเสิร์นไปต้มไอ้น้ำต้มต้มป่านะพี่น้องเอ้ยซื้อประมาณนี้แหละ ซื้อบ่หลายดีบางแต่ก็สิได้เอาไปค้างก่อนไปซื้อเกลือเป็นโหนกก่อนมันนี่ก็ซื้อเป็นโหนกก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้เกลือเนาะ โอ้หมาก็เนาะ อันนี้ อันนี้มาคิดแล้วกับเทมหัวจิเกลือพี่น้องเอ้ยยังแต่ก็สิได้ค้างหม้อคือก่อนนี่ก็ ไผ่กับพอดีลูกแล้วพี่น้องเอ้ยยังแต่ก็ได้ค้างขึ้นก่อน ถ้าหม้อพดแมงแตงก็จะได้เอาปลาซะนะแมงแตงหากระค้างขึ้นเนาะ หม้อกะได้พดแล้วพี่น้องเอ้ยแมงแตงก็จะได้เอาปลาซื้อก่อนมันนี้กะ ปลาเมื่อเงินเพ่งกะได้หั่นเฮอแม่น้องแตนแล้วเรียบร้อยเลยแม่น้องแตนก็จะได้เอาซื้อก่อนมันนี้กะ เมื่อเงินหั่นแล้วแล้วบอกว่ามันมีกระเด็นใช่ไหมน้องแตนบ่เนาะ โอ้เสื้อแล้วแล้ว แมงแตนยังมันดองพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันตายแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้แกแม่น้องแตนกับสิเธอน้องแตนนั้นเลาะแตงก็พี่น้องเอ้ยแตงกิ่งนะแต่กิ่งอันน้องพงศกรเพ่นได้เอามาตาให้เขาหน้าบ่าวนะ ก็ให้น้องแตนเลาะเพราะว่าได้ กินกับอันเจียวป่านี่พี่น้องเอ้ย ให้น้องแตนเอาหอยกีพี่น้องเอ้ยเลาะปื้มมันออกนะ อันนี้ก็เดาะเลาะสามหน่วยน้องแตน ก็น้องแตนเลาะสามหน่วยพี่น้องเอ้ยพอได้ กินกับแจ่วปลาดุกนะ ลูกไม้กับพิธาละซอมเซอร์มอสามพี่น้องเอ้ย อันนี้กับน้องแตนเพ่นก็ได้เลาะ หมดสองหน่วยแล้วพี่น้องหน่วยที่สามนะเลาะเอาสามหน่วยมาน้องแตน เลาะ หอยกีมีเม็ดเล็กคูดพี่น้องหอยกี หอยกีคนตะเก้า คนตะเก้าจ้ากาไม่แต่เอาหอยกีเด้อพี่น้องเอ้ย แตนกับน้องแตนเพิ่นได้ล้างแล้วแล้วก็ได้มาหั่นก็พี่น้องเอ้ย หั่นเป็นตอนเป็นตอนเป็นชิ้นๆพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนได้มาเบิ่งหม้อมาต้มปลากะ เขาจะสุกแล้วพี่น้องเอ้ยสักหน่อยยังป่งนะ อันนี้ก็อ้อมกะน้ำกะจะแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยมองเงินเพื่อนก็จะได้ปรุงก็มันนี้ก็ ฮ้อนบ่บ่เงิน
อนดอยซื้อจังหน่อยอัน
ก็มาก็บ่เงินเพื่อนก็ได้อัน ตามมาคลิปพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ตั้งแต่ยังกินข้าวแห้ง กินแตงดิบบัดนี้ มันพอแล้วบ่เงิน เชื่อหลายยันเพชรเนาะ
ครับครับ
นี่ก็บ่เงินเพื่อนก็ได้ ตามมาคลิปพี่น้องเอ้ย เอาเสื้อโคกแล้วก็บ่เงินเพื่อนก็ได้ใบกลางมันออกพี่น้องเอ้ย กับบ่เงินเพื่อนก็ได้ป่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็ได้ถอดน้ำเสร็จพี่น้องเอ้ย
อืมแห้ง ครับผม
เสียหลายใช่ป่ะ อืมบ่เงินเพิ่นก็ได้ซื้อเกือบเป็นหนูพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ อืมได้ซอยบ่พักซื้อ ตอนใหญ่อยู่พักกะน้ำก็บักกะหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแม่แต่ก็สิได้เอาเสื้อกระโตกก่อน ตอนนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาเด้อมาเด้อมากินข้าวแรงนะแม่น้องแตนนะแม่น้องแตนอยากกินข้าวแห้งแล้วตอนนี้ก็ข้าวน้องเส้นพี่น้องคือว่าละจำแจ่วปลาแดะแล้วก็ลงไปเนี่ยจำแจ่วปลาแดะแล้วก็แม่น้องแตนก็สิได้ไปหากินแล้วก็มาลกกาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่แตนก็สิได้กินก็มันนี้ก็ ตอนนี้กาแม่น้องแตนกากินข้าวแรงกาได้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านละน้อยกับน้องพอมินีกาไม่ได้กินนั่นนะเพราะว่าเขากินข้าวกับขนมแล้วกับเพเดียวนอนพร้อมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้ขอปิดคลิปเลยเนาะ คลิปนี้กาแม่น้องแตนก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะกับคลิปหน้าพอกันไหมแม่น้องแตนก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมซองของแม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้เลือเข้ามาเบิ่งให้แม่กันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนเด้อเพื่อได้มีกำลังใจคลิปต่อไปในตอนนี้กะแม่น้องแตนก็สิได้ขอตัวพักผ่อนกับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะมวยแห้งนี่เพราะว่ามันแดดพี่น้องเอ้ยแดดแท้แดดหวานนะตอนนี้ก็เสียงพระดังก็ตึ้งฮื้อตึ้งฮื้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่แต่งก็สิได้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนมื้อนี้ก็